ไปดูกันต่อค่ะที่เรื่องราวของการฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยนะคะด้วยฟันเฟืองด้านการส่งออกกันบ้างนะคะในปีนี้
ค่ะ
2565 ค่ะทางด้านของ EXIM Bank นั้นประเมินว่าสถานการณ์เศรษฐกิจนั้นจะฟื้นตัวนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งออกน่าจะเติบโตได้ขยายตัวในระดับ 5% ค่ะและในปีที่ผ่านมา 2564 นั้นสามารถสร้างอัตราการเติบโตของกำไรได้กว่า 200% ค่ะดร.รักษ์วรกิจโภคาธรกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ EXIM Bank เปิดเผยค่ะว่าในปีนี้ 2565 เศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มขยายตัวดีต่อเนื่องในขณะที่เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวได้ดีขึ้นคาดการณ์ว่าการส่งออกของไทยจะเติบโต 5% ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกจากความคืบหน้าของการกระจายและฉีดวัคซีนทั่วโลกสินค้าไทยหลายรายการตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่ได้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าอาหารและผลไม้และสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ Work from Home ของใช้ในบ้านรวมไปถึงสินค้าทางการแพทย์อย่างไรก็ตามนะคะยังคงมีปัจจัยเสี่ยงที่ต้องจับตาเช่นการระบาดระลอกใหม่ของโควิด -19 อัตราแลกเปลี่ยนที่อาจผันผวนมากขึ้นปัญหาการขาดแคลนชิปต้นทุนการผลิตและค่าขนส่งที่ยังอยู่ในระดับสูงค่ะภายใต้บทบาทของธนาคารเพื่อการพัฒนาซึ่งจะวางรากฐานการยกระดับเศรษฐกิจของไทยสู่นวัตกรรมยุคใหม่อย่างยั่งยืนสนับสนุนทุกธุรกิจนะคะทุกระดับในทุกอุตสาหกรรมทุกช่วงธุรกิจตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายด้วยบริการครบวงจรของ EXIM Bank ค่ะยกตัวอย่างเช่น 1. เกิดการบ่มเพาะความรู้และเติมทุนเพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้และตั้งต้นการส่งออก 2. แก่การเสริมทุนและสร้างโอกาสทางการตลาดอย่างมั่นคง 3. เจ็บการช่วยเหลือเยียวยาจากผลกระทบเมื่อเกิดวิกฤต 4. ตายการดูแลธุรกิจที่เริ่มไปต่อได้ยากให้มีมูลค่าเพิ่มหรือสามารถแปลงร่างกลับมาสู่เทรนด์โลกได้โดยผลการดำเนินงานในปี 2564 ที่ผ่านมาธนาคารมียอดคงค้างสินเชื่อณสิ้นเดือนพฤศจิกายน 2564 อยู่ที่ 148,849 ล้านบาทและคาดว่าสิ้นปี 2564 ยอดคงค้างจะสูงถึง 152,383 ล้านบาทสูงสุดตั้งแต่เปิดดำเนินการมา 28 ปีทำให้คาดว่าณสิ้นปี 2564 จะสามารถทำกำไรสุทธิได้สูงถึง 1,500 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 211.96% เมื่อเทียบกับปีก่อนซึ่งขาดทุนกว่าพันล้านบาทโดยถือเป็นกำไรสุทธิที่สูงที่สุดในรอบ 5 ปีที่ผ่านมาค่ะ
เรียกได้ว่า EXIM Bank นะคะดูแลในเรื่องของการทำธุรกิจครบวงจรเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กๆเพิ่งเริ่มก่อสร้างหรือว่าเพิ่งที่จะเกิดขึ้นมารวมไปถึงธุรกิจที่เติบโตกันแล้วนะคะแล้วก็พร้อมที่จะนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ภาคธุรกิจให้เรานั้นเติบโตได้มากยิ่งขึ้นด้วยล่ะค่ะ
ค่ะ พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษานะคะทางด้านธุรกิจด้านการส่งออกให้กับคุณผู้ชมนะคะใครสนใจไปขอคำปรึกษากันได้เลยค่ะ